สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับสวัสดีแฟนคลับเช้านี้พี่น้องนะครับปอบช่องนาย ชาแนล นะครับมาเบิ่งบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ว่าพ่อเอกเฮ็ดหยังพี่น้องนี่ครับเอาดินมาแล้วนะครับ อืม นี่ครับบรรยากาศ บ้านอีหลาครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เอาดินลงข้างหลังบ้านแท้ๆพี่น้อง อืม นี่ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อะไรพ่อใหญ่ นี่นี่ครับพ่อของพ่อเอก นะครับพ่อเอกสิเฮ็ดหยังน้อพี่น้องนี่ครับ รอเบิ่งรอติดตามนะครับ บรรยากาศหลังบ้าน หลังบ้านกับเมื่อวานสร้างเพิ่นก็มาเก็บสีพี่น้องนะครับก็เรียบร้อย เรียบร้อยดี นี่ครับสะอาด บ้านหลังใหญ่ก็สะอาดแฮงพี่น้องพร้อมแล้ว นะครับ รถดำเพิ่นมาเทดินพี่น้องนะครับ อืม บรรยากาศเช้านี้พี่น้องนะครับอากาศดีนะครับ อืม นะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หลังบ้านหน้าบ้านนะครับ แม่น้อยก็ มาอยู่บ้านตั้งแต่มื้อวานพี่น้องนี่ครับ ก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปหลายนะครับ อืม ปรับเปลี่ยนไปหลายพี่น้อง อืม บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ พ่อเอกมีแพลนเฮ็ดหยังน้อพี่น้องนี่ครับเอาดินมาถมอีกนี่ครับ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเมื่อวานทีมช่างเราก็มาทา นะครับรอบนอกกำแพงนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ละอย่างก็ค่อยแล้วไปละนะครับ ช่วงนี้ก็ ทีมช่างเราก็เหลือแค่นะครับ เอาแม่บ้านมาทำความสะอาดนะครับ สามห้องนี่ครับก็อยู่ได้แล้วนะครับก็เหลือแค่นี้นะครับ ก็เริ่มหมดหน้าที่ทีมช่างเราแล้วพี่น้องนะครับก็เหลือแค่ บ่กี่จุดแค่บ่อพักนะครับ บ่อพักในจุดบ้านหลังใหญ่นะครับ บ่อพักใส่ท่อใส่บ่อซึมก็แล้วพี่น้อง ทีมช่างเราก็สิเริ่มหมดหน้าที่ไปแล้วนะครับเพราะว่างานก็แล้วแล้วนะครับ อืม เหลือแต่แม่น้อยสิให้เฮ็ดหยังอีกนี่ครับก็ท่าเบิ่งท่าติดตาม อืม นี่ครับ ห้องครัวก็เรียบร้อยดีพี่น้อง เดี๋ยวแค่ทำความสะอาด นี่พี่น้อง ห้องนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ แต่ละห้องก็สวยงามพี่น้อง นี่ครับ แต่ละโทนแต่ละห้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับพ่อเอกเพิ่นมีแผนนี่ครับ อืมก็เลยเอาดินมาถมใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็หาดินง่ายพี่น้อง เพราะว่าเกี่ยวข้าวออกนี่ครับ ก็สิมีรถดินแล่นผ่านซุมื้อนี่ครับ ก็เหลือแต่นี่ในบ้านว่าแม่น้อยเพิ่นสิเอามาถมบ่นะครับ อืม หลังบ้านก็โล่งนะครับ ก็เป็นตาเอามาอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่ามันก็มีในจุดที่น้ำขังอยู่นะครับ อืม ในบ้าน นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ